กาญจนบุรี โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ครบ เจ็ดสิบสอง ปี เปิดโครงการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพ ดูแลทุกช่วงวัย เพื่อรำลึกถึงพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา เป็นผู้ก่อตั้งโดยใช้งบประมาณของกระทรวงมหาดไทย เริ่มแรกในการก่อสร้าง จากนั้นได้โอนมาให้กระทรวงสาธารณสุขดูแล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี การก่อสร้างโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาขึ้น โดยนายอธิสรรค์ อินตา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นางพรรณวิภา ปิยัมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน โดยมีนายแพทย์ธีรพจน์ ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์นิสิต ศรีสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา นายแพทย์รักพงษ์เวียงเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมการักษ์ หัวหน้าส่วนราชการ และผู้นำชุมชน อสม.ให้การต้อนรับ สำหรับโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เริ่มการก่อสร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยการริเริ่มในการก่อสร้างเพื่อเป็นการรำลึก ถึงคุณงามความดีของท่านพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา อดีตนายกรัฐมนตรีสยามคนที่สอง ผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลซึ่งได้ใช้งบประมาณการก่อสร้างของกระทรวงมหาดไทย และได้ก่อสร้างขึ้นบนพื้นที่ที่เคยใช้เป็นค่ายทหารกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ในระหว่างก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และเปิดให้บริการด้านการแพทย์ในช่วงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันให้บริการมาครบ เจ็ดสิบสอง ปี โดยที่ดินของโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา มีชาวบ้านตระกูลบ่อเกิด ได้บริจาคที่ดินผืนดังกล่าวให้กับทางโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาส่วนหนึ่ง และในโอกาสครบ เจ็ดสิบสอง ปีของโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ได้จัดกิจกรรมให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชน ในด้านโรคต่างๆ ชมบูธเพื่อสุขภาพต่างๆ การบรรยายพิเศษ โรคหลอดเลือดสมอง การจำหน่ายสินค้าราคาถูก ผักปลอดสารพิษ จำหน่ายสินค้าที่ระลึก ฟังการบรรยายคำพยากรณ์ดวงชะตากับหมอช้าง ทศพลศรีตุลา และรับฟังเพลงโดยวงดนตรี นีโมแบนด์ จากศิลปินรับเชิญน้องต้นข้าว ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน